สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มในเมนูต่างๆนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็มีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมเมนูในวันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ผมได้เคยทำไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับแต่วันนี้เราจะเอามาปรับขนาดแก้วนะฮะปรับสัดส่วนนิดนึงนะฮะแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเมนูที่ผมได้เคยทำไปนะครับก็จะเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้นะครับผมซึ่งเป็นอ่าเป็นนมสดคาราเมลแล้วก็มีกาแฟดำนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเอามาทำใหม่นะฮะโดยใช้ชื่อใหม่ก็คือเป็น Black Caramel นะครับแล้วก็จะแถมให้อีกหนึ่งเมนูนะครับก็คือเป็น Green Caramel นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับสำหรับเมนู Black Caramel แล้วก็ Green Caramel นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำทั้งสองเมนูพร้อมกันเลยนะครับผมก็โอเคก็วิธีการนะครับผมก็จะมีไซรัปคาราเมลนะครับเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับวันนี้ผมใช้ของรินนะครับเป็นไซรัปคาราเมลผมจะใช้น้ำไซรัปนะฮะไซรัปประมาณสักยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ เอาไปเทไว้ที่ก้นแก้วก่อนเลยนะครับ แก้วเสิร์ฟเรานะครับ ทั้งสองแก้วเลย จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะฮะจะหวานน้อยหวานมากนะครับเทไว้ที่ก้นแก้วก่อนเลยชุบ นี่นะครับ Black Caramel แล้วก็ Green Caramel นะครับผมใช้ไซรัปคาราเมลไปรองไว้ที่ก้นแก้วนะครับทั้งสองแก้วเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกลั่นน้ำเอสเปรสโซ่แล้วก็ทำน้ำชาเขียวกันนะครับผม ผมไม่ใช้น้ำ ผมไม่ใช้น้ำเอสเปรสโซ่อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราเทรวมกันเลย เนี่ยเรากลั่นน้ำเอสเปรสโซ่มาได้แล้วครับ น้ำเอสเปรสโซ่สี่สิบห้ามิลลิลิตรรอไว้ก่อนนะครับ ต่อจากนั้นครับผมผมก็จะใช้แก้วยี่สิบออนซ์ที่เรา เติมคาราเมลลงไปที่ก้นแก้วนะครับแล้วก็ผมก็จะเติมน้ำแข็งลงไปนะฮะถึงประมาณปากแก้วนะครับผม ต่อจากนั้นก็จะเทนมสดนะฮะนมสดนี้ผมจะไม่ตวงเลยนะครับก็คือกะเอานะครับถึงประมาณ เกือบเกือบถึงปากแก้วนะครับผม ใช้เป็นนมสดพาสเจอร์ไรซ์นะครับผมค่อยๆเทลงไปนะครับ เป็น Black Caramel ก่อนนะครับแก้วแรก โอเคประมาณนี้ แล้วก็นำน้ำเอสเปรสโซ่ที่เรากลั่นได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เทด้านเทลงไปด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ นี่นะครับ แก้วแรกเราได้แล้วนะครับสำหรับเมนู Black Caramel นะครับต่อไปไปทำ Green Caramel กันนะครับผม ชาเขียวนะฮะอยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร เหมือนกับน้ำเอสเปรสโซ่เมื่อสักครู่นี้นะครับผม เนี่ยเราได้น้ำชาเขียวนะฮะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วนะครับผม แล้วผมก็ใช้แก้วที่ผมเติมคาราเมลไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเป็นแก้วไซส์ ยี่สิบ ออนซ์เหมือนกันนะครับผมก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับแล้วก็ค่อยๆเท นมสดลงไปเหมือนเดิมนะครับผม เทนมสดลงไปเลยแล้วก็จะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับน้ำชาเขียวด้วยนะครับ เทน้ำชาเขียวเราลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ เราก็จะได้สองเมนูนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น Green Caramel นะครับผมแล้วก็ Black Caramel นะครับ Green Caramel ก็จะใช้ชาเขียวนะครับนมสดแล้วก็คาราเมลอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วน Black Caramel ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่อยู่ด้านบนนะครับนมสดนะครับผมแล้วก็คาราเมลอยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับผมก็จะมีความคล้ายคลึงกับเมนูคาราเมลมัคคิอาโต้นะครับผมแต่ว่าตัวมัคคิอาโต้นั้นผมจะต้อง ท็อปปิ้งหรือว่าราดด้วยซอสคาราเมลด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับเมนู Black Caramel แล้วก็ Green Caramel นี้ครับเราไม่ได้ท็อปปิ้งด้วยคาราเมลด้านบนนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู Black Caramel นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ Green Caramel นะครับผมซึ่งเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่จะเป็นสีสันให้กับทางร้านกาแฟของท่านนะครับผมก็จะมีความคล้ายคลึงกับเมนูมัคคิอาโต้นะครับแต่ว่ามัคคิอาโต้นั้นจะต้องท็อปปิ้งหรือว่าราดด้วยซอสคาราเมลด้านบนแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับผมแต่ว่าจะแบ่งชั้นคาราเมลนมแล้วก็กาแฟคาราเมลนมแล้วก็ชาเขียวเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับเมนูสองเมนูนี้นะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้ชิมให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเนื่องจากผมกับคาราเมลจะไม่ค่อยถูกกันมากเท่าไหร่นะครับผมก็ฝากกันไว้นะฮะสำหรับเมนู Black Caramel แล้วก็ Green Caramel นะฮะในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญเลยนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel คนทำกินด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ฝากกดติดตามที่ Facebook Fanpage ด้วยนะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คนทำกินนะครับผมก็จะมีข่าวสารอัปเดตพูดคุยเพื่อนๆสมาชิกใน Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ มันสวยงามมากเอาอุ